นี่ครับ ทำ นี่ทำ ช่องนี้ที่เราเห็นจากข้างล่าง อืม เดี๋ยวเราไปดูองค์พระกัน นู่นนู่นเห็นแล้วองค์พระ ใช้ได้เหมือนกันนะนี่ขึ้นมา ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าทางมันก็ตรงนู้นก็ชันนิดนึง นี่มีสายไฟด้วย สายไฟหรือสายสิญจน์เนี่ย น่าจะเป็นสายไฟมากกว่า เอาโอ้โหระวังระวัง ตรงนี้จะชันนิดนึง ระวังโดนสายไฟนะลูก ได้ไหมลุงบ่าว
ทางลงทางไหนเนี่ย น้องไปได้อยู่
โอ้แสดงเขาก็มีคนขึ้นมาอยู่นะเนี่ย ทางเป็นรอยเลย
อาป๋าลงไปก่อนหน่อย
อ้าว โอ้
อยู่ตรงนี้นะ ไว้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่แม่ลงไปก่อน
ไหนอะลูก ลงได้ไหมนี่ทางนี้ก็ลงได้หรอก
ป้าลงแล้วรับเขาหน่อย
ได้ได้
และก่อใจกี่จุดสีป้ายรถเมล์
โอ้ ดีนะถ้ำมันมีปล่องข้างบนนะมันเลยมีความสว่าง เหมือนใครเปิดไฟไว้
อ่า
อืม